พี่น้องเคยเห็นขอนบินบ่ นี่ล่ะเพิ่นว่าขอนบินเนาะจ้าพี่น้อง นี่ เพิ่นเอิ้นว่าขอนบินนี่ ขอนบิน ดูนะ เต็มอาญาไปเบิดเลยพี่น้อง เต็มขอนอาญาเลย บินแท้บัดเนี้ย ขอนบินแท้พี่น้อง น้องมาเก็บเห็ดบดนำกันเด้อพี่น้อง ขอนใดก็มีบัดทีนี้ พุ้นนะ ล้นกะต่าบ่มีต่าใส่แล้ว พี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ อุ้ย เห็นบ่จ้า สดๆ จากตอเลยนี่ โพดโพพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เห็นบ่ สดๆ เลยเนี่ย จากป่า พี่น้อง มื้อนี้ก็มาแต่เก็บเห็ดเนาะมื้อน่ะ เบิ่งดูนะ ได้บักหลายคัก เต็มต่าอาญาเลยพี่น้อง